กิจกรรมใหม่เหรอ รุ่งอรุณสีเลือด หุยกิจกรรมใหม่มาด้วย มันต้องจัดแล้วไหมกิจกรรมใหม่เนี่ย ไปกันเลยฮะ พลาดไม่ได้ฮะกิจกรรมใหม่ฮะ นี่เป็นไงคุณผู้ชมเท่ไหม อย่างกับ Call of Duty เกมนี้เพื่อนพาโดดฮะคุณผู้ชม พาลงตรงไหนแล้วเนี่ยเพื่อนโดดเร็วไปไหม โดดเร็วไปเปล่า ลงตรงไหนดีแล้วเนี่ย ขออนุญาตแยกนะครับเพื่อน ตอนนี้มีปืนปะเนี่ย นี่ไง ฟาร์มมาดิ ปืนอะไรไม่รู้เก็บไปก่อนกระสุนสไน ฟาร์มมาก่อนกระสุนสไน มีอีกปะเนี่ยมีแค่นี้เหรอ มีอีกปะเนี่ย นี่เอ้ยเฮ้ย เฮ้ยมีตัวเพื่อนมีตัว แม่นปะล่ะสายป่วนแม่นปะล่ะ เป็นไงสังหารเอฟเฟกต์สังหารนี่อย่างชอบมากคุณผู้ชมสวยมากเลย อัปเดตมาใหม่ฮะ ขนาดตัวเพื่อน ขอรับได้ไหมเนี่ยรับทันไหมเนี่ยไม่ทัน เพื่อนยังไม่หมดยังไม่หมด เอาดิเอาดิเอาดิไม่อยากจะคุยว่าแม่นนะฮะ คมๆยิงคมๆแบบตึงๆเก็บไป2คิว ขออนุญาตฟาร์มแป๊บหนึ่งนะเพื่อน อยากเล่น snipe อ่ะเก็บกระสุน snipe มาแล้วมี snipe ปะแถวนี้ อ้าวนี่ไง snipe พูดปุ๊บเจอปั๊บ อย่าแย่งนะเพื่อนอย่าแย่งนะ ไม่ให้แย่งหรอก มีตัวลงข้างหน้านะเพื่อน อุ้ยอุ้ย โอ้โหเราปืนอะไรยิงเนี่ยแม่นชิบหายเลย โธ่เดี๋ยวนะอย่าให้ชุบตัวเองได้นะเดี๋ยวขออนุญาตชุบตัวเองแป๊บนึง เดี๋ยวเหอะเดี๋ยว อ้าวโดนเพื่อนเก็บไปดีเป็นไงขอพันยาแป๊บนึงเพื่อน เพื่อนล้มไป2
Loadout airdrop incoming.
แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง โอ้เพื่อนชุบกันได้อยู่ โอเคสวยเพื่อน ใครเคาะใครเคาะเอามันเอาดิ ฝั่งนี้ซ้ายมือเพื่อนซ้ายมือ หมดแล้วเหรอ ประเด็นอยู่ทางไหน ทางนี้เหรอ ไหนไหนไหนขอโชว์สไนเฮ้ยขวามือ เฮ้ยขอโชว์สไนแป๊บนึงนี่อ่ะ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ไอ้ง่อย ไอ้ไม่แม่นนั่นเลย ไม่แม่นเอ้ยหลังก็มาขวาก็มี ขอหาที่หลบแป๊บหาที่หลบพันยาชิวๆแป๊บเดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวมีเอาคืนอ่ะ นี่เหรอนี่เหรอเอาสไนไปกินดีไหมดีไหมดีไหม เป็นไงวงก็จะบีบแล้วเนี่ย3 คิวนะฮะนี่ตัว เคาะไปดีเคาะไปดีเคาะไปดีที่โล่งกับที่มีที่แอบอ่ะนะได้เปรียบเห็นเคาะไปดี อยู่ไหนอยู่ไหน เฮ้ยเฮ้ยขวา มาไงเนี่ยตัวเนี้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าสวนนะอย่าสวนนะ ไอ้นี่เป็นไงเป็นไง เก็บไปดีเก็บไปดี นี่5 คิวสังหารไม่หยุด โอ้มีเอฟเฟกต์ขึ้นสังหารไม่หยุดด้วยเหรอพอได้5 คิวอ่ะ มันมีตัววิ่งข้างหน้าด้วยฮะ แต่วงบีบ ไม่สนละไม่สนลูกใครละวงบีบนี่เข้าวงอย่างเดียว เกมนี้วงบีบเร็วมากครับคุณผู้ชมเข้าวงไม่ทันนี่แตกกันเลยทีเดียวนะ แล้วก็วิ่งพันยาชิวๆเป็นไงล่ะ เข้าวงชิวๆ ไหวชิวไหวชิวเหลือ56ตัว16ทีม มีประเด็นใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยนี่ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย ซอมบี้ติดไฟเหรอ เฮ้ยมีตัวนี้ด้วยเหรอ ซอมบี้หรือตัวอะไรเนี่ยติดไฟด้วย แต่ไม่สนละ ประเด็นนี้ไม่สนละเข้าวงก่อนละจะแตก
Using a bandage.
นอนแล้วเหรอ ไม่ได้ยิงใครก็มาถือ ก็โก้ฮะสไนมีเสียงเท้ามีเสียงเท้า เฮ้ยมีประเด็นด้วย เฮ้ยมีเพื่อนอยู่แถวนี้ด้วยเพื่อนอยู่ตรงไหนเพื่อน มาร์คได้ปะจ้าเอ๋อยู่ไหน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 นะ อาจ้าเอ๋ เฮ้ยเพื่อนตัวเองนี่หว่าเนี่ย แม่ มายืนไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงนะเพื่อนหน้าหมันไส้จริงตกใจหมดเลยเอาสักทีดีไหม สักทีดีไหม เพื่อนเพื่อนตรงนี้มีรถด้วยเพื่อนไปด้วยไหม เพื่อนเพื่อนมาเดี๋ยวสายป่วนพาไปแว้นเพื่อนมา เดี๋ยวพาไปแว้นไปกับป่วนไม่ต้องกลัวแว้นแน่นอน ข้างหน้ามีตัวน่ะเห็นไหมน่ะเดี๋ยวพาไปเหยียบเลยอ่ะยันเหยียบเลยอย่างนี้ อย่างนี้มันต้องเหยียบอย่างนี้ ไม่โดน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  เที่ยวจริง ถอยมาถอยมาถอยมา ยิงมาเอาดิเอาดิยิงมายิงมาดิจะเหยียบให้แบนเลยอ่ะ มัน เอ้า ไม่เป็นไรเฉย ทำไมไม่เป็นไรอ่ะ ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรเหรออ้าว เรียบร้อยสายป่วนเรียบร้อย ว่าขับรถเหยียบไม่เป็นไรเหรอคุณผู้ชม หมดตี้ปะเนี่ย เรียบร้อยเลยฮะนี่จังหวะสายป่วนแตก ตัวสุดท้ายพอดีฮะ game over นั่นไง ในอันดับที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย สายป่วน6 kill อันดับที่5ฮะคุณผู้ชม ไม่ขี้เหร่นะอันดับที่5ไม่ขี้เหร่นะครับ โอ้โห ซีซั่น2เกมแรกฮะคุณผู้ชม เนี่ยผมเพิ่งเล่นได้แค่เลเวล14เองเกมนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันฮะคุณผู้ชม